การพัฒนาทรัพยากร พลังงานและชีวิตในสังคมศาสตร์และชนชั้นกันระหว่างกาลในแง่มุมของ ชั้นเชิงระบบนิเวศ และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากระบบสิ่งแวดล้อมแต่ละบุคคลเนี่ย โครงสร้างรัฐและโครงข่ายซึ่งพลเมืองแต่ละคนแต่ละชุมชนเผชิญกันอยู่มีความแตกต่างไม่มากกันสักเท่าไหร่ แต่กลไกในการพัฒนาเสถียรภาพของระบบพลังงานและชีวิตเนี่ย สิ่งสำคัญสูงสุดที่ยุคปัจจุบันจะต้องตระหนัก ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ หรือวิทยาภูมิอะไรทั้งสิ้น แต่เป็นเรื่องวิธีการจัดการ ในระบบโครงข่ายอันเป็นปกติที่สามารถให้ความเป็นไปในเกณฑ์ เกณฑ์ของการพัฒนาคุณภาพพลังงานและชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษยชาติ แต่ละปัจเจกชีวแต่ละปัจเจกบุคคลนะนะคะตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายยังมี